ถ้าเกิดพูดถึงคำว่า URL เนี่ยเราก็มักจะเจอในสิ่งที่เราใช้งานในชีวิตประจำวันกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ครับผมในทาง Developer เนี่ยเราหลาย ๆ คนอาจจะเจออีกคำหนึ่งนั่นก็คือคำว่า URI เฮ้ย เจ้าตัวนี้มันคืออะไร เรามาลองหาคำตอบกันนะฮะ โดยคำว่า URI ครับผมมาจากคำว่า Uniform Resource Identifier นั่นเอง หรือว่าตัวที่เอาไว้ระบุว่าทรัพยากรต่างๆ Resource ต่างๆ ของเราที่เราต้องการเข้าถึงนั้นอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลหรือ Data ต่างๆ ไฟล์ Service รูปภาพต่างๆ หรือรวมถึงเว็บไซต์ต่างๆ เนี่ยแน่นอนว่ามันก็คือ URI ตัวหนึ่งเหมือนกันนะ ส่วนเจ้า URL ที่เราใช้กันทุกวันนี้ก็คือ Uniform Resource Locator นั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรูปแบบโปรโตคอลเนาะในการดึงข้อมูลจากทรัพยากรต่างๆ ที่อยู่บนเว็บไซต์ หรือว่าอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ ที่เราใช้งานกันทุกวันนี้แหละฮะ ซึ่งถ้าเกิดจะให้เห็นภาพง่ายๆเนี่ยมีภาพภาพหนึ่งครับผมที่เราเนี่ยจะเห็นได้เลยนะว่า URL จะเป็น subset ของ URI นะ URI ก็จะเป็นตัวใหญ่กว่านั่นเอง ทุกๆ URL จะเป็น URI แต่ไม่ใช่ทุก URI จะเป็น URL เข้าใจตรงกันนะ มาดูหน้าตาแล้วก็องค์ประกอบของ URI กันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างเนาะนี่ครับสิ่งที่ URI เนี่ยมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยเนาะโดยองค์ประกอบส่วนแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า Scheme Component นั่นเองครับส่วนนี้เนี่ยจะมีเอาไว้กำหนดรูปแบบของ URI นะเช่น HTTP HTTPS หรือรูปแบบที่เขาขึ้นทะเบียนไว้กับ IANA เป็นหน่วยงานสากลนะที่กำหนดมาตรฐานโค้ดต่างๆ ส่วนตัวต่อมาเราจะเห็นได้ว่าคล้ายๆกับโดเมนที่เราใช้งานทุกวันนี้เลย ตัวนี้เนี่ยเราเรียกว่า Authority Component นั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่เป็น user information เช่น username password อะไรต่างๆ ชื่อ host ชื่อ port ต่างๆเนี่ยตัวเนี้ยก็คือองค์ประกอบตัวที่2เนาะมาแบบไวๆตัวนี้ก็คือ path นั่นเองครับ บอกว่าเอ้ยที่อยู่ของ resource file เราเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์ไหนอยู่ใน sub directory ไหนนั่นเองนะฮะส่วน URL เนี่ยจริงๆมันก็ใช้คล้ายๆกับตัว URI เลยนะ เพราะว่ามันก็เป็น subset ของเขาอะเนาะโดยตัวแรกก็คือโปรโตคอลนั่นเองเนาะเพื่อเป็นการบอกว่าเราจะคุยกันด้วยรูปแบบวิธีการคุยแบบไหนอย่างเช่น HTTP HTTPS เนาะตัวนี้ก็เป็นโปรโตคอลหลักนะฮะในการคุย ตัวต่อมาก็คือชื่อโดเมน URL ของเว็บไซต์เรานั่นเองเนาะอ่ะโอเคหน้าตา URL อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะฮะมันก็เป็น URL ที่เราใช้งานกันทุกวันเนาะแต่ว่าภายใน URI อ่ะมันไม่ได้มีแค่ URL นะฮะมันมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า URN ด้วยนั่นเองครับหน้าตาจะเป็นประมาณนี้เลยนั่นเองฮะอย่างที่เราเห็นครับมันก็คือตัวเลข ISBN หรือว่าตัวเลขชุดหนังสือนั่นเองเนาะตัวเลขนี้จะไม่ซ้ำกันในโลกเลยนะฮะซึ่งถ้าเกิดถามว่าเราจะไปเรียนรู้เรื่องพวกนี้ทำไมจริงๆแล้วเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับคนที่ต้องการทำเว็บไซต์เลยนะซึ่งสำหรับใครที่กำลังอยากจะศึกษาเกี่ยวกับการทำเว็บไซต์หรือเริ่มต้นเส้นทางในการเป็น Frontend Developer เนี่ยเรามีคอร์สเรียน Become to Frontend Developer ที่จะทำให้คุณเข้าใจพื้นฐานการทำเว็บไซต์จนสามารถทำเว็บไซต์ของตัวเองได้เลย เพราะเราจัดเต็มเนื้อหากว่า 80 ตอนเลย ต้องบอกว่าเรียนคอร์สนี้เนี่ยครบจบแล้วเรามีใบ cert ให้อีกด้วยนะฮะ หากสนใจรายละเอียดกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย จิ้มจิ้มโอเค กลับมา URI กับ URL กันมาดีกว่า อย่างที่บอกครับตัว URI เป็น superset ของเจ้าตัว URL นั่นเอง เราก็จะเห็นได้เลยว่าทุกๆ URL จะเป็น URI แต่ไม่ใช่ทุกๆ URI จะเป็น URL มันอาจจะเป็น URN ก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานยังไงเนาะ แต่โดยปกติแล้วถ้าเกิดเราใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน เราจะใช้ URL เป็นหลักเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น Developer ต้องการเข้าถึง resource บางอย่าง ตัวนี้เนี่ยเราจะใช้ URI เป็นหลักมากกว่าเลยนะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือรวมถึงการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์แล้วก็การติดต่อกับ API ต่างๆด้วยนั่นเอง และถ้าเกิดพูดถึง use case การใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย เจ้า URI เราจะใช้ในการระบุหรือว่าค้นหาตำแหน่งของทรัพยากรต่างๆ แยกความแตกต่างจากชื่อของทรัพยากรหรือตำแหน่ง และการเตรียมการเข้าถึงทรัพยากรในรูปแบบต่างๆ ส่วน URL use case หลักๆเนี่ยก็คือใช้ในการเปลี่ยนเส้นทางของเว็บไซต์เนาะ อย่างเช่นการลิงก์ไปหน้าอื่นๆนะฮะ การรับส่ง request ต่างๆในเว็บแอปพลิเคชันเนี่ย ตัวนี้ก็จะใช้ URL เป็นหลักนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้ครับผมขอฝากช่องทางในการเรียนรู้ Up Skill สาย coding หน่อยละกันนะครับ กับ school.borntodev.com เรามีคอร์สเรียน Open Access ฟรีให้เรียนกันจุกๆเลยเป็น 10 กว่าคอร์สเลย แล้วก็รวมถึง Discord Community ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครมีปัญหาติดคำถามสงสัยอะไรสามารถพิมพ์ถามคุยกันได้ใน Discord เลยเนาะและทั้งหมดนี้ครับผมก็คือรายการสาระเดฟใน3นาทีกิ้งๆซีซั่น2นะครับถ้าเกิดใครชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็มีอะไรก็ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกัน EP หน้าสำหรับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย